วันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันเสาร์ขึ้น แปด ค่ำเดือน เก้า ปีมะเส็ง วันนี้วันพระค่ะ อย่าลืมนะคะ เรามาสวดมนต์เจริญจิตภาวนาสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองกัน สีมงคลวันนี้ค่ะ ในเรื่องของการงานความราบรื่นหรือว่าความช่วยเหลือต่างๆ วันนี้ใช้สีม่วงหรือว่าสีดำนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีสามารถใช้สีแดงแทนได้ค่ะ ส่วนเรื่องของโชคลาภเงินทอง วันนี้สีของราหูคือสีเทา สีบรอนซ์หรือว่าสีควันบุหรี่ใช้ได้นะคะ สีที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือสีเขียว ฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง
อาจารย์จัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ